แตงโมช่วยชีวิตแต๊งค์ พงศกรฝากตำรวจสืบความจริง
แทค ภรัณยูบอกไม่พร้อมอย่าไลฟ์มันจะพัง งงฟังมา สามสี่ วันไม่ตรงกันเลย
ลี มิรารวมตัวย้อนวันวานกับ nineties Unicorn X Ice Magazine
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม อยู่ด้วยกันกับหญิงและพัดเช้าวันนี้นะคะ
นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับข่าวคราวตอนเช้าแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เราคงยังคงติดตามกับสถานการณ์ของคุณแตงโม นิดากันอย่างต่อเนื่องนะฮะวันนี้ก็มีหลากหลายคนบันเทิงที่ก็รู้จักกับเธอก็มีโอกาสได้ออกมาพูดถึงประเด็นของเธอกันนะครับมาดูที่เรื่องแรกกันเลยนะครับสำหรับอดีตคนรักคุณแต๊งนะฮะก็ได้ออกมาพูดถึงคุณแตงโมเหมือนกันรวมถึงพี่พจน์อานนท์ด้วยอ่ะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างลองฟังกันดูนะครับ
อือหือ
ทำเอาหลายคนนะครับข้องใจกับการสูญเสียของคุณแตงโมนะครับแล้วก็ยังคงออกมาช่วยกันหาความจริงแล้วก็ปกป้องครับรวมถึงอดีตคนรู้ใจที่ตอนนี้กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคุณแต๊งค์ พงศกรนะครับแล้วก็พี่พจน์อานนท์ที่เคยร่วมงานแล้วก็มีข่าวคราวกันมากมาย ก็มาที่คนแรกก่อนเลยนะครับคุณแต๊งนะฮะก็บอกว่าช่วงชีวิตที่ต่ำตกต่ำที่สุดเนี่ยแตงโมเป็นคนที่ช่วยชีวิตคือบอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เจอเขาเขาได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในตัวผมเขาคอยช่วยเหลือคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการทำงานเขาสนับสนุนเต็มที่รวมไปถึงเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของผมด้านมืดของผมคุณแตงโมเขาคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วเขาก็ยังคงไถ่ถามคุณแม่ผมติดต่อครอบครัวช่วยดูแลกันอยู่ตลอดผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเขาเป็นกัลยาณมิตรให้ผมโดยตลอดเลยแม้กระทั่งปัจจุบันผมมีลูกมีภรรยาแล้วเขาก็ยังคอยถามไถ่เกี่ยวกับลูกชายของผมทางคุณแม่ก็ชมว่าลูกชายของผมเนี่ยน่ารักยังไม่ทันได้เจอกันเลยก็เสียดายเหมือนกันนะจริงๆเนี่ยน้องก็เป็นคนปากร้ายแต่ใจดีจิตใจดีช่วยเหลือทุกคนเสมอ มาถามถึงพี่พจน์อานนท์กันบ้างนะครับบอกว่าก็ตามที่พี่รู้จักแตงโมเนี่ยไม่ยอมแน่ ถ้าเรื่องมันเป็นถ้าเรื่องเนี่ยมันไม่เป็นมันไม่เป็นไปตามที่ทุกคนคิดตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้มากตำรวจเขากำลังทำงานกันอยู่ทำไมเราถึงสงสัยคนบนเรือเพราะว่าเขาเนี่ยทำตัวมีพิรุธมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังมีพิรุธหลายๆอย่างอยู่ก็คงต้องรอผลจากตำรวจก่อนแหละว่าเหตุการณ์จริงๆมันเป็นอย่างไรอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเราอาจจะคิดได้คือมันอาจจะผิดก็ได้แหละถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่เราเราคิดกันทุกคนเนี่ยพี่ว่าแตงโมเนี่ยไม่เอาไว้แน่ อืมนะครับก็แน่นอนแหละว่าหลายๆคนที่เราได้อ่านข่าวมา สามสี่ วันที่ผ่านมาทุกคนก็มีแต่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอเป็นคนที่น่ารักกับทุกคนเสมอเลยนะครับ
อืม ใช่นะคะ รวมถึงพี่เสก โลโซค่ะ จัดคอนเสิร์ตนะคะ ก็ขึ้นเวทีทั้งทีเนี่ยก็เลยมีการร้องเพลงไว้อาลัยน้องแตงโมด้วยค่ะ ถือเป็นการกลับมาสร้างความมันในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวกับงาน แปดแสน Festival คอนเสิร์ต อี พี หนึ่ง Loso's Day คอนเสิร์ตของวงโลโซที่จัดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สมาชิกของวงโลโซเต็มวง ทั้งพี่เสก พี่ใหญ่ แล้วก็พี่กลาง จัดหนักจัดเต็มสร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงชาวภาคอีสานที่เข้าชมติดขอบเวที รวมไปถึงแฟนเพลงจากทั่วประเทศที่รับชมแบบสดๆ แบบไลฟ์สตรีมมิ่งอยู่ที่บ้าน ซึ่งทางวงโลโซก็ได้ขนเอาเพลงฮิตจากหลากหลายอัลบั้มมาร้องให้แฟนๆได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่มแบบสุดๆ แต่ด้วยช่วงวันที่จัดคอนเสิร์ตนั้นมีเรื่องราวความเศร้าที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงของคนในวงการบันเทิง กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของแตงโม นิดา ดาราสาวสวยมากความสามารถที่เป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศ รวมไปถึงพี่ๆวงโลโซด้วย พี่เสกก็เลยขอร้องเพลงคืนจันทร์ เพลงที่มีเนื้อหาสุดซึ้งเกี่ยวกับความคิดถึงของคนที่อยู่แสนไกล ก่อนจะกล่าวคำอาลัยถึงน้องแตงโมกลางคอนเสิร์ต ถือเป็นอีกหนึ่งซีนที่สุดซึ้งเรียกน้ำตาจากแฟนเพลงทั้งในงานและทางบ้านกันเลยทีเดียวอืม ก็ลองไปหาคลิปดูกันได้นะคะ เห็นบอกว่าซึ้งมากๆค่ะ
นะครับมาต่อที่อีกหนึ่งคนบันเทิงนะครับคุณแทค ภรัณยูก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับสำหรับประเด็นที่บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่พร้อมเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไลฟ์เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา สามสี่ วันนะฮะฟังมาแต่ละรายการก็ไม่เหมือนกันสักรายการเลยนะครับยังคงเป็นที่ติดตามในสังคมนะครับสำหรับกรณีความคืบหน้าการเสียชีวิตของแตงโม นิดาครับแล้วก็ล่าสุดนี้แซนวิสาพัฒน์นะครับเพื่อนที่ได้ร่วมเดินทางไปในเรือด้วยกันเนี่ยแล้วก็เป็นคนเห็นแตงโมตกลงไปในน้ำได้ออกมาไลฟ์ครับแจ้งว่าตอนนั้นเนี่ยดื่มขาดสติแล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งหลายคนได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับในตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยซึ่งล่าสุดเองคุณแท็กเองนะฮะก็ได้ออกมาพูดบอกว่าถ้าเกิดไม่พร้อมอย่าเพิ่งออกมามันจะพังคือเวลาจะไลฟ์เนี่ยมันต้องมองไปมองมามองโน้นมองนี้พูดออกมาจากใจพูดความจริงหรือเป็นไปได้ลองอยู่คนเดียวดูไม่ต้องมีคนโน้นคนนี้มาแล้วก็แฮชแท็กนะครับบอกว่าเพิ่งรู้ว่าคนตกน้ำจะไม่มีเสียงผมอาจจะไม่เคยเจอก็ได้คนเราเวลาตกน้ำยังไงก็ต้องลอยขึ้นมาเป็นไปไม่ได้ที่ตกแล้วจะจมลงไปเลย คนนะไม่ใช่ก้อนหิน ฟังมา สามสี่ วัน ไม่ตรงกันสักวัน เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวไม่เห็น ผมไม่ได้งงคนเดียวนะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็งงเหมือนกัน ด้านของคุณอ๋อมสกาวใจก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่างงสุดยังหัวเราะได้ด้วย ขณะที่ลีซอร์ครับนักฟุตบอลชื่อดังก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ บอกว่าก็พูดไปเรื่อยจริงๆเราก็ต้องยอมรับแหละว่าที่เราฟังกันมา
อืม
สามสี่ วันออกรายการนั้นรายการนี้รวมถึงที่ไลฟ์ด้วยก็มีบางอย่างที่เราก็จะอืมหรออะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ คือเหมือนยิ่งพูดยิ่งแย่อะเนาะอืม
อืม
อะ มาเปลี่ยนเรื่องราวมาที่งานคอนเสิร์ตย้อนวันวานกันดีกว่านะคะ กับ nineties Unicorn X Ice Magazine ค่ะ สุดชิคไปกับบรรยากาศฮาราจูกุให้สายช็อปได้เพลินภายในงาน เอ่อ nineties Unicorn X Ice Magazine ซึ่งภายในงานได้รวบรวมร้านแฟชั่นให้สาวๆ ได้มาร่วมช็อปแชะแชร์ไปกับแนวสตรีทแฟชั่น แล้วก็เพลินไปกับ Tropical Beach Vibes ที่รวบรวมไอเทมสุดชิคที่ให้ความรู้สึกถึง Japan Summer โดยมีคุณมิราปิยะนุวัชชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท Unicorn Organize จำกัด ได้เปิดใจถึงที่มาของงานในครั้งนี้ ภายในงานก็ได้ยกขบวนดาราเหล่าไอดอลมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
โอเคครับขอบ
ค่ะ ก็ลีคิดว่าที่เซ็นทรัลเนี่ยก็มีแบบว่าแบบสาขาเยอะนะคะก็จะแบบว่าเป็นเป็นห้างที่แบบแข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะซึ่งลีคิดว่าการที่ได้มาร่วมกับที่เซ็นทรัลเนี่ยก็รู้สึกแบบยินดีมากๆเลยค่ะที่เราจะได้แบบจัดงานดีๆร่วมกันในปีหน้านี้นะคะก็วางแผนไว้เอ่อหลายงานเหมือนกันค่ะอันนี้แค่เป็นแค่แบบงานแรกเองนะคะที่ที่เราได้มาจัดร่วมกันเนาะเอก็จะขอฝากอะค่ะฝากงานอีเวนต์ในต่อๆไปเพราะว่าปีนี้เนี่ยคืออย่างที่ลีได้มาก่อตั้งบริษัทอีเวนต์เนี่ยค่ะคือเราอะทีมงานทุกคนจะรู้เลยว่าลีจะค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสกับ สาม วี มากๆเลยก็คือแบบว่า Vendor Visitor แล้วก็ Venue อะค่ะซึ่งอ่าเรามีวิสัยทัศน์ว่า สาม อย่าง สาม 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 วี เนี้ยจะต้องแข็งแกร่งค่ะเราจะสร้าง สาม วี เนี้ยให้แข็งแกร่งเพื่อที่จะฟื้นฟูวงการอีเวนต์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าจริงๆตั้งแต่ช่วงโควิดอะยังไม่ค่อยมีงานอีเวนต์ออกมาเท่าไหร่ แล้วก็งานนี้เป็นงานแรกเลย แต่ว่าคือธีมงานอะต้องบอกว่าพอเราได้ยินชื่อธีมงานเรารู้สึกดีใจนะ
อืม
มันเหมือนแบบเออเราได้แบบย้อนกลับไปแล้วช่วงยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคอะไรที่เหมือนแบบสนุกสนานจริงๆ
อืม
ต้องบอกว่าเอ่อดีใจค่ะที่ทาง Unicorn Commode ก็คือเหมือนแบบทำให้งานอีเวนท์ที่น่ารักน่ารักแบบนี้มันเฟื่องฟูขึ้นมาอีกใช่ก็ตั้งตารอที่จะดูอีเวนต์ต่อๆไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ